จะไปสุดที่ตรงไหนเนี่ยราคาทองคำโลกแล้วก็ทองคำไทยยังคงพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับเช้าวันนี้ สิบสอง เมษายน หกเจ็ด ทองคำไทยเปิดตลาดบวกขึ้นมาถึง เจ็ดร้อย บาทครับแล้วไปทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์เอาไว้รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับราคาทองคำตลาดโลกค่ำคืนที่ผ่านมาพุ่งเป็นจรวดเลยครับแล้วเช้าวันที่ สิบสอง เมษายนก็ไปทำจุดสูงสุดเอาไว้อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า แล้วครับเฉียด สองพันสี่ร้อย แล้วครับผมรีบโทรศัพท์สอบถามคุณหมอกิจรัตน์ผู้บริหาร เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขทันทีถามคุณหมอว่าเกิดอะไรขึ้นคุณหมอตอบแบบนี้ครับณขณะนี้กำลังมีการท้าทายระบบทองคำโลกครั้งใหญ่อยู่อย่างที่เคยบอกไปคือของเดิมเนี่ยระบบทองคำโลกถูกควบคุมโดยสหรัฐกับฝั่งของยุโรปนะครับแต่ว่าณขณะนี้จีนกับฝั่งตะวันออกกำลังทยอยเก็บสะสมทองปริมาณมหาศาลอยู่ครับแล้วที่สำคัญในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ซึ่งเป็นเงินเฟ้อของฝั่งผู้บริโภคที่มากกว่าตลาดคาดการเอาไว้แล้วก็ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น dollar index ขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งร้อยห้า ความจริงแล้วถ้าเป็นในอดีตที่ผ่านมาเจอตัวเลขแบบนี้ปุ๊บราคาทองคำต้องร่วงแรงแล้วครับแต่ไม่ใช่ยุคนี้สมัยนี้ราคาทองคำร่วงเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบเหรียญจากนั้นฟื้นตัวสุดท้ายพลิกไปเป็นบวกแล้วก็ทำสถิติ all time high ได้ใหม่อีกครับนี่คือการท้าทายระบบทองคำโลกในอดีตที่ผ่านมาอย่างชัดเจนแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วนะครับรวมถึงเมื่อวานนี้ครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ กลับเข้ามาซื้อทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับประกอบกับการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตที่น้อยกว่าคาดการณ์ก็เลยทำให้ราคาทองคำตลาดโลกพุ่งเป็นจรวดแบบสุดๆตลอดจนความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางนั่นก็คือทางอิหร่านเตรียมจะแก้แค้นอิสราเอลที่ไปถล่มสถานกงสุลของอิหร่านในซีเรียครับซึ่งณขณะนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนได้มีการหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศหลายชาติเลยนะครับทั้งจีนซาอุดิอาระเบียตุรกีแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือต้องการจะให้แต่ละฝ่ายช่วยไปเกลี้ยกล่อมทางอิหร่านให้อดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดเพื่อไม่ให้สถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางลุกลามบานปลายออกไปนะครับและเพื่อนๆล่ะครับมองเหตุบ้านการเมืองทั่วโลกณเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วทองคำไทยฮะแนวต้านถัดไปทองคำแท่งถ้ายังจำกันได้ สี่หมื่นสองพัน บาทก็ขยับเข้าใกล้ไปทุกทีแล้วจะไปต่อหรือไม่หรือจะมีการย่อลงมาก่อนมองยังไงกันบ้างแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ